หลักสูตรที่เหมาะสมกับที่มีความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเป็นนักการจัดการเชิงกลยุทธ์ เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะเข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและจิตบริการ เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทย เป็นการส่งออกการท่องเที่ยวของเรา สร้างรายได้ส่งออกเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศของเรา เป็นประเทศที่ได้รับความสนใจจากนานาประเทศในการเป็นจุดหมายปลายทางทางการท่องเที่ยวชั้นนำ ดังนั้นเรายังคงต้องการนักพัฒนา นักบุกเบิก นักบริหารในอุตสาหกรรมนี้ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต้อนรับขับสู้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนประเทศไทยเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจทางด้านของสปา สถานที่บริการเพื่อสุขภาพ โรงพยาบาลสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่พักอาศัยหรือโรงแรมนะคะ คนไทยต้อนรับคนได้แบบน่าประทับใจมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก จึงเป็นความท้าทายของหลักสูตรในการที่จะเตรียมความพร้อมสร้างนักคิดนักพัฒนาเหล่านี้เข้าสู่อุตสาหกรรม เนื้อหาในหลักสูตรเป็นการนำเอาความรู้นะคะที่มีอยู่ในณขณะนี้ไปใช้เพื่อการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและจิตบริการ คุณจะจบมาจากหลักสูตรไหนไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจ นิเทศศาสตร์ การตลาด มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ พัฒนาสังคม คุณสามารถที่จะเข้ามาเรียนการท่องเที่ยวได้ เพราะจะมีวิชาที่ทำให้คุณเห็นว่าเราสามารถศึกษาการท่องเที่ยวได้จากหลากหลายมุมมอง คุณจะสามารถเข้ามาร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้อย่างไร ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะกับทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคเอกชน ภาครัฐบาลด้วยนะคะ มีรายวิชาที่น่าเรียนมากมาย เช่น รายวิชาสัมมนาเรื่องของจิตบริการ การใช้เทคโนโลยีในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและจิตบริการ การตลาดชั้นสูง กลยุทธ์การตลาดในเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็จิตบริการ นิสิตที่มาเรียนจะได้มีโอกาสในการเรียนในภาคทฤษฎีที่เข้มแข็ง และในภาคปฏิบัติก็จะได้ทำงานร่วมกับภาคสังคม ประชาชนชุมชน แล้วก็อุตสาหกรรม
นิสิตที่เข้ามาเรียนสามารถสร้างงานวิจัยได้ทุกเรื่องที่อยากทำเลยค่ะค่ะไม่ว่าคุณจะจบจากศาสตร์ไหน ก็สามารถเข้ามาเรียนได้ เพราะว่า การท่องเที่ยวเป็นการบูรณาการแนวคิดจากทฤษฎีระบบการท่องเที่ยวกับศาสตร์ต่างๆ เช่นทางด้านสังคมศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ แล้วศึกษาในเชิงประยุกต์เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้เฉพาะด้านการท่องเที่ยว งานวิจัยเป็นเรื่องของ Soft Power ศึกษาในด้านของ Hospitality จะช่วยให้ประเทศไทยยกระดับ Competency ของทรัพยากรมนุษย์ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ สร้างความสามารถทางการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระดับสากลได้ เราสามารถใช้ Hospitality เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาที่โลกเผชิญอยู่ได้ด้วย
หลักสูตรในระดับปริญญาตรีถึงบัณฑิตศึกษา ของภาควิชาเรากับ Excellence Center ซี โอ อี ด้านการจัดการการท่องเที่ยว เราก็ใช้งานวิจัยที่เป็นผลงานมาจากสถานวิจัย จึงเป็นที่มาที่หลักสูตรของเรามุ่งเน้นในเรื่องของ Thai Hospitality เนื่องจากว่างานในเรื่องของ Thai Hospitality อะค่ะ ก็จะเป็นงานที่มาจากทีมวิจัยทีมนี้ของ ซี โอ อี ที่เป็น ผู้ดูแลหลักสูตรบัณฑิต เราจะมีโอกาสในการที่จะทำงานร่วมกับ ผู้คนที่จะใช้ Impact จากงานของเรา รวมถึง Impact ของงานของนิสิตเราด้วย การทำงานร่วมกันระหว่าง ซี โอ อี กับหลักสูตรทำให้เกิดห้องปฏิบัติการในทางสังคมที่เป็น Open Lab ในตัวของงานวิจัยของ ซี โอ อี เป็นเหมือนหนึ่งในการที่สร้างแพลตฟอร์มให้เกิดการนำเอาส่วนแนวคิดองค์ความรู้ต่างๆไปขยายในงาน thesis ของนิสิต ซึ่ง thesis ก็เป็นตัวตนของเขาสามารถที่จะ integrate กันแล้วก็เอาไปขยายตัว Impact ให้มันเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมในวงกว้างขึ้นได้คณาจารย์ที่เป็นอาจารย์ผู้สอนแล้วก็ผู้ดูแลรับผิดชอบหลักสูตร ทุกท่านก็จะมีงานวิจัยหลากหลายแขนง นะคะ เรามีงานร่วมกันที่เป็นเรื่องของสร้าง framework หรือสร้าง theory ร่วมกันในเรื่องของ Thai Hospitality Management
การสมัครเข้าเรียนในหลักสูตรเรารับ ทั้งนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติจุดเด่นของหลักสูตรเราก็คือการที่เราสามารถที่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษได้ ก็จะมีแหล่งที่มาของทุนค่อนข้างที่จะหลากหลาย คุณจะได้มีโอกาสในการเข้ามาเรียนแล้วก็พบปะกับนักศึกษาต่างชาติด้วยสำหรับนักศึกษาไทยที่จะสมัครเข้ามาเรียนจะมีทุนสมัครผ่านบัณฑิตวิทยาลัยได้ซึ่งสามารถที่ตรวจสอบได้ตลอดเวลา หลังจากเข้ามาเรียนแล้วสมัครขอรับทุนสนับสนุนการทำวิจัย วิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษาจากองค์กรหน่วยงานของภาครัฐต่างๆที่เป็นผู้ทุนวิจัยหน่วยงานที่เป็นเรื่องของวช การให้ทุนในระดับประเทศนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลักสูตรของเราทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะก็ได้ทุนจากทางวชอย่างต่อเนื่อง อีกด้านหนึ่งที่เป็นหน่วยงานเอกชนที่สนับสนุนให้พนักงานมาเรียนเพื่อที่จะเป็น brush up ความรู้ เราได้รับการประกันคุณภาพจาก เอ ยู เอ็น คิว เอ ซึ่งเป็นมาตรฐานการรับประกันคุณภาพการศึกษาในระดับอาเซียน อยากจะเชื้อเชิญเข้ามาค่ะ โอกาสทุนการศึกษามีมาก มาปรึกษากับทางคณาจารย์รับรองว่าจะมีช่องทางในความเป็นไปได้มากมายขอบคุณค่ะ